ลูนะู้นนะทำไมต้องเป็นช้างพ่อแม่ก็เป็นช้างไงลูกช้างน้ำล,ล,ลูกช้างน้ำไอ้ลูกช้างน้ำลูกช้างน้ำลูกช้างน้ำแม่ฉันไม่ได้ช้างแม่ฉันเป็นคนดีแม่ฉันใจดีด้วยสวัเออตอนนี้อยู่หน้าร้านบาหมีขายใหญ่ออใช่ใช่ร้านนี้คนขายมันอ้วนๆดำๆอะ ี่เราเคยมากินกันไงอ้วนก็มีสองชาไม่หอมไม่เจียวน้องทำไมถึงทำช้าจังอืดอาดยืดยาดเก็บตงังคเก็บตังไหมคะชักช้ายืดยาดคนยิ่งรีบ,รบอยู่อร่อยแค่ไหนจะก็ไม่มากินแล้วนะลดความอ้วนเนีนยจะได้เดินเร็วกว่านี้อ่ะมาเก็บตังคสิขอโทษนะคะขอโทษจริงๆนะคะ ต่อไปไม่ต้องมาส่งผมที่โรงเรียนแล้วนะครับวันนี้มันเป็นวันอะไรวันนี้ยมีคทำไมแกไม่อยากให้แม่ไปส่งที่โรงเรียนลูกไม่มีอะไรครับผมกลัวแม่เหนืงง่อยแม่ไม่เหนื่อยไม่อยากไปส่งที่โรงเรียนผมบอกแม่แล้วไงว่า ไปส่งผมที่โรงเรียนได้ยินไหมทําไมฉันจะไปส่งแกที่โรงเรียนไม่ได้แกอายเหรอที่ฉันอ้วนแบบนี้ยอายเหรอผมบอกแม่แล้ไงว่าไม่น่าไปส่งผมที่โรงเรียนได้ยินไหมแกจะตะโกนใส่ฉันทําไมไม่ไมีครั<ะ>บแกมีอะไรบอกฉันมาบอกมาบอกมา ูแกแกแกจะกินลงเหรอแกดูเหงื่อแกดูสภาพแม่ค้าดิไม่ไหวอะแกแม่ค้าอ้วนก็อ้วนดำก็ดำไม่ไหวอะแกตกก็กก็ไปกินร้านอื่นเว้ยอ้วนแล้วไงอ้วนแล้วมันหนักหัวใคร ยาแม่จะผอมเพื่อลูกเป็นไงมั่งคุยคุยอายุก็ยังน้อยเป็นอะไรแบบนี้เร็วจังถ้ามึงเป็นอะไรไปมากกว่าน,นี้ใครจะดูแลลูกมึงแทนที่มึงจะดูแลแม่แม่ต้องกลับมาดูแลมึงไหนจะร้านบะหมี ไหนจะพ่อมึงอีกแม่ว่ามึงเป็นลถน้ำหนักมากก็ยังไม่สายนะ คนที่อ้วนๆเจ้าของร้านเขาไปไหนแล้วอะคะเขาไปไกลแล้วค่ะแกๆงั้นกินร้านนี้แหละดูสะอาดดีแม่ค้าก็สวยแม่ค้าคนสวยรับออเดอร์หน่อยจ้า วันแรกสองวันแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพอพักพอสักประมาณอาทิตย์ที่สองลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องไปส่งแล้วนะเราก็เอทําไมทุกทีลูกอ่ะให้เราไปส่งยันโรงเรียนนั่งกินข้าวที่โรงอาหารคือนี่ความต้องการของลูกคือมันเป็นแบบนี้เราพอลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องไปส่งแล้วนะอ้าทำไมอ่ะลูกคือเราคุยกันด้วยทุกเรื่องเราก็ถามว่าทําไมมีอะไร ไม่ต้องไปส่งหรอกแม่จนเพื่อนเขาแบบว่าเข้ามาใกล้ๆลูกหนูนะคะว่าอุ๊ยแม่มึงเป็นกระเทยแม่มึงอ้วนแม่มึงขายใหญ่คือแบบเราเราพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะเราแบบนึกถึงตอนเราเป็นเด็กคือมันมันแบบว่าเออจริงเพราะว่าพ่อแม่คนอ,อื่นเขาเอ,อุ้ยสวยคนดีอะไรแบบเนี้ เราก็รู้สึกแบบเข้าใจลูกแล้ว,ว่าทําไมลูกไม่ให้เราไปลูกก็บอกแม่มิกอยากมีแม่ผอมๆแล้วเวลานั่งมอเตอร์ไซค์เขาก็โอบโอบแล้วไม่มีด่ามันก็บอกแล้วก็จับบีบพุงเราอ่ะพี่ว่าทําไมแม่ไม่ลดน้าหนักสักทีทําไมแม่ไม่ผอมเหมือนแม่คนอื่น <c oughs> เขารู้สึกแย่รู้สึกแย่มากก็เลยเออไม่เป็นไร แม่จะผอมเพื่อมิกนะแม่จะลดให้แม่จะทําให้มิกนะลูกมิกชอบใช่ไหมมันก็บอกแล้วมิกก็บอกว่าแม่จะได้ไม่ต้องปวดเมื่อยไงแม่จะได้ไม่ต้องปวดหลังแม่จะได้ไม่ต้องให้มิกมานวดเท้าแม่จะได้ไม่ต้องให้พ่อมาบีบตูดให้มานวดตูดให้คือเป็นคนอ้วนนะคะมันก็เมื่อยไปหมดทุกตัววิลจิน่าเลดี้ไทรคับนะคะอายุยี่ค่ะคือ รู้สึกว่าตัวเองอ้วนเนี่ยมาตั้งแต่ปสี่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อล้อว่าขาใหญ่ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวเองเหรอกคะ่ะว่าเราอ้วนเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนผอมมาตั้งแต่เด็กๆพออยู่ปสี่ปุ๊บรู้สึกขาใหญ่เราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าพ่อกับแม่ก็บอกเอ้นกินๆไปเถอะกินๆไปเถอะไม่อ้วนหรอกแล้วก็เลยปล่อยตัวเองมาไม่ได้สนใจอะไรจนวันนึงมีครอบครัวก็ไม่ได้คิดจะลดน้ําหนักนะคะเพราะว่า มีลูกแล้วมีสามีแล้วเราจะลดไปทําไมเพราะว่าลูกก็รักเราสามีก็รักเราเราก็เลยไม่ได้คิดที่จะลดจนมาวันหนึ่งนะคะคือรู้สึกว่าปวดขาคือเรารู้แหละว่าเราอ้วนคือใครต่อใครก็ทักว่าเฮ้ยอ้วนอ้วนทําไมปล่อยให้ตัวเองอ้วนแบบนี้ทําไมปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ทั้งๆที่อายุยังน้อยก็เลยไม่ได้สนใจใครเพราะว่า เราก็อยู่ของเราสุขสบายแฮปปี้จนมาถึงขั้นที่ว่าปวดขานะคะปวดขาเดินไม่ได้น่องตึงคือคือเราเป็นคนขาใหญ่อยู่แล้วคะ่ะมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราป่วยบ่อยเราเจ็บแบบนี้บ่อยแล้วเราเดินไม่ได้พอถึงจุดที่เราเดินไม่ได้นะคะแล้วเราหากินอะไรไม่ได้เลย จนแบบว่าต้องโทรหาแม่ะคะ่ะโทรหาแม่แล้วแล้วมันแบบเฮ้ยเราอายุไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้เลขสามเลยอะคะ่ะอายุเรายังไม่ถึงเลขสามอ่ะนะคะมันทำให้เราคิดว่าทำไมเราต้องพึ่งพึ่งแม่เราทั้งทงที่แม่เราก็ขายของเขาก็ไม่ได้มีเวลามาดูเรานะคะเราก็เลยต้องโทรหาแม่ให้แม่หาข้าวให้กินคือมันรู้สึกว่า มันทุกข์ก็ค่ะมันทุกข์ว่าเฮ้ยแล้วแม่ก็พูดมาคานึงนะคะว่ามึงอายุยังน้อยทําไมมึงเป็นแบบนี้ทําไมเป็นขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเดินไม่ได้จริงๆละ่ะคือมันเดินไม่ได้จริงๆอะคะ่ะวันถึง2วันเรารู้สึกว่าเราอึดอัดตัวเองอึดอัดมากคือจะลุกทีจะเข้าห้องน้ำทีมันทำอะไรได้ลำบากแล้วเราเป็นคนตัวใหญ่ลูกเราก็ แปกไม่ไหวแฟนเราก็ไปทํางานถ้าไม่ทํางานก็มันก็ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัวก็มีแต่แม่ที่อยู่บ้านแม่บอกว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะดูแลลูกใครจะดูแลพ่อกับแม่ดูแลตัวเองบ้างนะอะไรที่ลดได้ก็ลดคือจริงๆอยากลดนะคะแต่มันทําได้ยากมากจนได้มาเจอลีจีน่าค่ะแต่ก็ศึกษาอยู่มานานนะคะคือเพราะว่าเรามีความคิดฝังใจ มีอาการข้างเคียงคือมันมันก็น่ากลัวแต่เราดูจนเราคิดว่าเฮ้ยทำไมแบรนด์นี้เขาเอาคนที่เป็นตัวแทนคือคนที่กินแล้วลดจริงมาเป็นตัวแทนขายเขาไม่ได้ไปเอาคนที่คนที่ผอมอยู่แล้วมาขายอะค่ะเขาไม่ได้เอาแบบนั้นมาขายเราก็คิดว่ามันน่าจะโอเคสำหรับเราก็หนูกินมาต่อเนื่องเลยคือ ใจจริงๆอะลดมา10กิโลแล้วก็ไม่อยากลดและพอและ10กิโลแล้วคือมันเยอะมากสําหรับคนที่น้ําหนักเกือบร้อยอะคะ่ะตอนนี้หนูกินมาเซตที่5นะคะ<ๆ>ก็ยังลดอยู่เหมือนเดิมคือคือสามารถบอกต่อลูกค้าได้เลยว่าอุ้ยเนี่ยทานเซตที่5้าแล้วนะคะน้าหนักก็ยังลงอยู่นะคะไม่ได้นิ่งไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่ได้ตายตัวมันยังลดอยู่เรื่อยๆคือเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนเพราะว่าเราเห็นตัวเองทุกวันในกระจก จนลูกค้าแม่มาบอกว่านี่ใช่ลูกสาวแกรหรือเปล่าแกมีลูกสาวกี่คนทางกางที่บ้านหนูมีผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนนะคะแม่ก็บอกใช่ก็ไอคนนี้แหละที่ขายตะก่อนก็น,นี่แหละคนนี้แหละไม่ได้ไปไหนเพียงแค่เขาลดน้ำหนักแค่นี้นะคะ่ะเขาก็แบบเฮ้ยจริงเหรอช่วงเวลาไมา่ก,กี่เดือนช่วงเวลาแค่แต่เปียวเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือหลายคนนะคะลูกค้าคนเก่าๆที่เขาเคยเห็นหนูตอนอ้วนเขาก็ถามกันแทบทุกคนเลยว่าไปทำอะไรมา